60 กว่าปีแล้วค่ะ บุญยังค่ะ ร้านตายังอะแหละที่เดียว ทีนี้พ่อ 89 แล้วไง
มีผ้าขี้ริ้วมีไส้มีปอด ตับ ม้ามแล้วก็เนื้อเปื่อย
ของพ่อเหมือนเดิมค่ะทำเพราะสมัยที่พ่อขายหลังๆเราก็มาทำให้ ร้านชื่อร้านต้มไส้เนื้อบุญยัง 60 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่พ่อ
กี่ปีแล้วเนี่ยตอนนี้
60 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่พ่อ ตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้ออกมาค่ะ ร้านตายังอะแหละเนี่ยแหละร้านตายังที่เดียว ทีนี้พ่อ 89 แล้วไงเขาก็เลยไม่ให้ออกมา ตั้งแต่โควิดเนี่ย ค่ะเป็นรุ่นลูก
ถ้าไม่มีโควิดแกก็มานั่งเล่น
ลูกเขาก็กลัวโควิดไง เดี๋ยวมานั่งแล้วไม่รู้ใครเป็นใครอย่างนี้ก็เลยแบบ
และสูตรมันยังเป็นของคุณพ่ออยู่ไหม
ของพ่อเหมือนเดิมค่ะทำเพราะสมัยที่พ่อขายหลังๆเราก็มาทำให้
อ๋อมาช่วยอยู่แล้ว
เพราะใช่ เพราะว่าไม่อยากให้แกตื่นเช้าไง
มีผ้าขี้ริ้วมีไส้มีปอด ตับ ม้ามอ๋อตับ แล้วก็เนื้อเปื่อย มีเส้นเล็กกับเส้นหมี่เป็นกะเหล่าพิเศษกับเส้นหมี่นะ
ทำเองค่ะ ก็สั่งเนื้อมาแล้วก็ล้างเอง ต้มเอง เอามาล้างเนื้อให้สะอาด ลอกผังผืดลอกอะไรออกให้หมด แล้วก็ต้ม ก็ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็อาศัยเวลาเคี่ยวแบบ เหมือนต้มให้มันเปื่อยอ่ะ ก็รอเวลาหน่อยนานค่ะ บางทีเนื้อมันก็เร็ว 4 ชั่วโมงอย่างนี้บางทีก็ แล้วแต่เนื้อ
อย่างเงี้ยอิสลามทานได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อเราก็สั่งจากอิสลาม คนที่มาส่งเนื้อเราอ่ะ ก็อิสลาม ไม่มีปนเลยค่ะ ราคาชามละ50 บาท พิเศษก็แล้วแต่60 ถึง 100ค่ะ ถ้าลวกจิ้มก็100ร้านต้มไส้เนื้อบุญยัง ตลาดพระหน้าวังจันทร์เกษมค่ะ เปิด 7:30 ถึง บ่าย 3:30 ค่ะ ทุกวันค่ะ วันหยุดไม่มีวันหยุดประจำยกเว้นไปธุระ